พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณซูซานเน่ เรนโฟ เทนเนสซี สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง เพื่อนบ้านและความประหลาดใจ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สามสิบสี่ถึงสี่สิบ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่ สิบ ข้อ ยี่สิบเก้า แต่คนนั้นปรารถนาจะแก้ตัวจึงทูลพระเยซูว่า ใครเป็นเพื่อนบ้านของข้าพเจ้า คุณซูซานเน่ เรนโฟร เป็นพยานว่า
ฝนกำลังเทลงมา น้ำและโคลนจากฟาร์มข้างเคียงไหลลงมาตามเนินเขา และมารวมกันที่สวนหลังบ้านของดิฉัน ดิฉันไม่รู้จักเพื่อนบ้านเหล่านี้ และดิฉันสงสัยว่าพวกเขาจะแก้ปัญหาน้ำท่วมหรือไม่ หรือดิฉันจะต้องหาทางแก้ไขด้วยตัวเอง ดิฉันนอนไม่หลับตลอดทั้งคืน เพราะคิดวนไปวนมาถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แม้ว่าพระคัมภีร์และพระสุรเสียงของพระเจ้าจะเตือนดิฉันว่าดิฉันไม่จำเป็นต้องกังวล เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ฝนยังคงตกอยู่ แต่เพื่อนบ้านส่งข้อความมาบอกว่าเห็นน้ำท่วมแล้ว และจะนำผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดสวนมาประเมินสถานการณ์ พวกเขายังสัญญาว่าจะซ่อมแซมความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้น ความกังวลใจของดิฉันหายไป ดิฉันได้เห็นแล้วว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังทำงานและตอบคำอธิษฐาน ดิฉันคิดว่าต้องเกิดความขัดแย้ง แต่พระเจ้าได้ปูทางสำหรับความร่วมมือ เพื่อนบ้านเหล่านี้และดิฉันได้สร้างมิตรภาพอันยอดเยี่ยมที่เสริมสร้างชีวิตของพวกเรา ดิฉันสงสัยว่าดิฉันพลาดโอกาสอะไรไปบ้าง เพราะคำพูดที่ไม่สมควรในช่วงเวลาตึงเครียด ดิฉันขอบคุณพระเจ้าสำหรับตัวอย่างที่เพื่อนๆเคยเล่าให้ฟัง ถึงการตอบสนองต่อปัญหา โดยเลือกที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้า ดิฉันหวังว่าดิฉันจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีในโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ขอให้เราทุกคนเป็นเครื่องมือแห่งสันติสุขของพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดี และหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งสันติสุข และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อนบ้าน ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายระลึกอยู่เสมอว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นตัวแทนของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อที่พระองค์จะทำพระราชกิจผ่านข้าพระองค์ทั้งหลาย ด้วยวิธีการอันน่าอัศจรรย์ใจ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ